สวัสดีครับพบกับ FC Mobile กันอีกเช่นเคยนะครับวันนี้เดี๋ยวเราจะมา แนะนำเทคนิคนะครับในส่วนของ Manager ครับกับแผน 4-1-2-1-2 Narrow ครับว่าไปแล้วเดี๋ยวเราไปชมกันเลยนี่ครับ ไป
สำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่อยากจะสนับสนุนเกมนะครับพี่ป๊อปมีร้านแนะนำมาฝากนะครับนั่นก็คือร้าน DubbleP shop นั่นเองนะครับมีบริการเติม FIFA Point และแพ็กเกจอื่นๆที่สำคัญคือราคาถูกกว่าเติมเองแน่นอนถูกและดีต้องที่ Double P เลยครับ
สำหรับน้องๆที่กดสมัครสมาชิกช่องนะครับพี่ป๊อปจะมีคลิปเก็งกำไรให้ทุกๆสัปดาห์นะครับโดยจะมีสมาชิกระดับขั้นริเริ่มนะครับหรือว่า50 บาทต่อเดือนนะครับก็จะมีคลิปให้อยู่ที่1คลิปต่อสัปดาห์ครับแล้วก็สมาชิกระดับน้องชายที่น่ารักครับ100 บาทต่อเดือนจะมีคลิปให้2คลิปต่อสัปดาห์นี่ครับใครที่อยากสร้างทีมด้วยการหาเงินจากการเก็งกำไรนะครับ สามารถที่จะสมัครสมาชิกได้เลยนั่นเองครับต้องบอกเลยว่าหลายๆคนนะครับได้เงินหลักร้อยล้านต่อสัปดาห์ก็มีนะครับ
เป็นธรรมดาปลาก็ขาย ดูกิเล่กี่ล้านเนี่ยมันก็ไป7 ล้าน
เนาะขึ้นอยู่กับช่วงเวลานั้นๆนะครับแต่โดยปกติก็จะอยู่ที่ประมาณสัก 10 ถึง 20 10 ถึง 30% ต่อสัปดาห์นี่ครับแล้วเจอกันในช่องชุมชนนะครับสวัสดีครับโดยแผน 4-1-2-1-2 Narrow นะครับก็คงจะประมาณนี้ครับก็ให้เอายอนไครนะครับมาเล่นตำแหน่ง CAM นะครับแล้วก็ striker ก็เป็นควิกซาแล้วก็โรนัลโดครับ วัตถุประสงค์หลักนะครับของแผนนี้ก็คือเล่น Head to Head นั่นเองครับแล้วก็ในส่วนของ Manager ก็ยังคงไว้ในส่วนของ Playmaker นะครับอย่างโยฮันไครอะไรประมาณนี้ครับผม ซึ่งกองกลางก็ประมาณนี้ครับมีซาวิดมานะครับตูเล่โรดี้นะครับกองหลังก็ประมาณนี้ครับผม ในส่วนของแท็กติกนะครับเดี๋ยวเราไปชมกันนะครับ แท็กติกของ แผนนี้นะครับก็คือจะเหมือนจะบอกว่าเหมือนกับซีซั่นที่แล้วแหละนะครับ คือไม่ได้ปรับเปลี่ยนอะไรเลยนะฮะแท็กติกเนี่ยคือแท็กติกเดิมๆเลยแต่แค่เปลี่ยนในส่วนของนักเตะใหม่แล้วก็ส่วนของแผนใหม่นะครับแท็กติกเหมือนเดิมนะครับแท็กติกที่ใช้ณปัจจุบันนะครับก็คือความเร็ว1นะครับส่งบอล1แนวคิดการเล่นก็เป็นเกมบุกแล้วก็อิสระครับเกมรุกของพี่นะครับผมก็จะเป็น1-1-2แล้วก็เป็นระบบนะครับ มาดูในส่วนของเกมรับครับก็เป็น2-1-3คุมพื้นที่ครับผม และเราต้องการ3แต้มนะครับในอีก3เกมนะครับดูซิว่าเราจะขึ้นแชมเปี้ยนได้หรือเปล่านะครับผมเขียวเยอะนะครับแต่ว่าใช่ว่าจะชนะนะครับของอย่างนี้บอกไม่ถูกเหมือนกันว่าไปแล้วเดี๋ยวเรากดไปเลยแล้วกันนะครับ ไป โอเคครับ ในส่วนของ Open Head นะครับก็รู้สึกว่าจะ
Well, the weather forecasters promised us an agreeable day for football, and that's exactly what we've got.
ได้เปรียบกว่านะครับในส่วน ของ ผู้เล่นนะ OVR นักเตะจะดู
My name is Derek Ray, and I'm joined for commentary by the former Arsenal and West Ham player, Stuart Robson.
เขาเรียกว่าได้เปรียบกว่านะ ครับ ของนี้ก็ต้องดู อีกทีนะฮะ Open Head ครับ มาด้วย 4-1-2-1-2 Narrow ครับผม
And without doubt, a match with the potential to bring genuine excitement. It is Liverpool
เริ่มเกมครับไปเยือน
versus France.
Well, Derek, as is always the case, the team that dominates midfield will be the team that controls the flow of the game.
ลิเวอร์พูลหรือเปล่า
And that, for me, is the area that's key today.
ใช่แน่นอนเลยเพลงนี้
Mo Salah, Rijkaard.
แดนกลางก็จะ เยอะๆหน่อยนะครับผมแต่ต้องระมัดระวังในเรื่องของการโดนยิงไกลนิดหนึ่งนะโอ้โหลูกนี้คานาวาโร่เข้าบอลแล้ว โดนทำฟาวครับ นี้เปิดมาโอ้โห ไม่ได้เลย ถึงผู้รักษาประตูอีกฝั่งนะครับโคเบล คานาวาโร่เหมือนกัน เอาละ เชลรา โมซาร่าจ่ายมาอ๋อฟิมปงยังได้อยู่ แฟรงค์ไรกาจ่ายสวยครับโมซาร่า เปิดมา ไม่พลาดครับโคเบลรับบอลไว้ได้ครับ เอาบอลมาตรงกลางครับ แล้วหม่งได้ด้วยควิกซาเอาหน่อยโอ้โหลูกนี้ ไม่ใช่ควิกซาครับโยนไฟ เบียดไม่สู้เมื่อกี้ ถือว่าอีกฝั่งหนึ่งจะต่อบอลดีเนียนกริบอยู่นะ
Now with Toure, Mendy.
เอา
Now Fabio Cannavaro.
จ่ายไปไหนเมื่อกี้นี้
Now with Maldini. Rijkaard. It's with Petit.
ไปไหมฮะได้ไหมเปอร์ตี โอ้โหโรดี้ก็ เข้ามากระชับวงในอยู่เยอะอยู่ เอาละจังหวะนี้เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้วโอ้โหแล้วลูกนี้โอ้โหอย่างสวยเลยครับโมซาร่า กระดกบอลข้ามโคเบลไปอย่างเหนือๆเลยนะครับผม ลูกนี้โคเบลออกมาตัดบอลแต่ว่าออกมาตัดช้าไปนิดนึงครับตัดสินใจช้าไปนิดนึง จังหวะนี้ฮะให้ดูใหม่อีกทีหนึ่ง ลูกนี้ฮะโมซาร่ามาแล้วโคเบลวิ่งออกมาโอ้ย เรียบร้อยไปครับผม เส้นทางไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบแน่นอนฮะเกมนี้ เอาละโอ้หมดครึ่งแรกครับผม การต่อบอลของ Open Head นะครับยัง ไม่ถึงหน้ากรอบเขตโทษผู้รักษาประตูอีกฝั่งหนึ่งเท่าไหร่ครับ
Looking to find a route back into this game.
เอ๊ะ โอ้โห เหมือนจะโดนล็อกแล้วล่ะครับดูการจ่ายบอลติดติดขัดนะฮะเพื่อนๆก็เดินมาอย่างนี้แล้วก็จ่ายติดนะครับ
Jeremy Frimpong.
ดูแล้วเหมือนจะล็อกผลแล้วล่ะนะครับเกมนี้
Well, Liverpool can get ready for the set piece routine, hoping to increase the
การจ่ายบอลปกติยังไม่ปกติเลย จ่ายบอลเท้าต่อเท้ายังไม่ได้เลยนะครับเมื่อกี้
Rijkaard. On to Petit.
เอาละเอาละเอาละลูกนี้โอเค บล็อกไว้ได้ครับแหมยังจ่ายแรงไปอีกหน่อยนึง โรเบโตคาร์ลอส และเฟอร์ดินานด์เคลียร์ออกมา
His defensive duties.
ออกไหมออกแล้ว63
Gerrard.
เอาละมิลินโควิดซาวิดมาที่ควิกซาควารัสเคเรีย มาแล้วควิกซาควิกซามาเองมาเองมาเองโอ้โห
Ronaldo.
โรนัลโดโอ้ โหยิงแรงไปหน่อยครับผม
It looked as though he had a chance of going in for the equaliser.
It was close. It was a decent effort. Just need to keep plugging away now, and surely the goal will come.
มีโอกาสที่จะจบได้ดีกว่านี้นะฮะแต่ว่า
Well, we have 20 minutes left in this game.
อย่างว่าเกมนี้มัน
Cristiano Ronaldo.
ค่อนข้างยากลำบาก
Mo Salah. Take it away.
เอาละเอาละเริ่มทำทางละควิกซาควิกซาเอาดีๆควิกซาแม่จ่าติดฮะ เอาว่ะเอาละพี่
Maldini.
เอาละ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 โอ้โห
Goalkeeping.
จะปาดมาให้ตรงกลางครับผม
The touchline for what will be a France throw. Well, they've been getting the substitute ready, and now they will make the personnel change.
แอนดี้ทุ่มมาให้ ที่ยาเยตัวเล่ครับ และมาที่โรดี้ลูกนี้ก็ไม่พลาดครับผม เอาละตีเสมอขึ้นมาได้ครับนาทีที่ 83 ครับผม
So back underway, one goal apiece here.
ก็ต้องมาดูครับว่าอีกฝั่งหนึ่งเขาจะบุกต้องระมัดระวังในเรื่องของการยิง ไกลอ่ะ
Comes down to the final 5 minutes.
87แล้ว87แล้ว
Well, what a final few minutes we have here.
โอ้รู้สึก
And the fans are certainly...
เอาละโอ้หมดเวลาก่อน
And that is here.
โอ้โห
The
หมดแบบ
two teams
ไม่ต่อ
be separated.
โอ้โหไม่ต่อเลยนะครับ
The visitors.
ตอนนี้คือเราได้ 18 คะแนนแล้วครับเหลืออีก
They certainly
2 เกมนะครับที่เราจะพิสูจน์ตัวเองนะครับว่าเราจะขึ้น
best today. Keep believing,
แชมเปี้ยนหรือเปล่านี่ ครับ
that's what they did. It's a well-earned draw in the end.
ในเรื่องของการตัดเกรดคงจะไม่ดูนะฮะเพราะว่าเราไม่ได้แบบ present ใคร โอเค ครับเหลืออีก2แต้มกับ2เกมครับผม กดต่อเลย
สวัสดีครับ
เจออย่างโหดด้วยนะนี่105 103 101นะครับผมกองหลังของเขาจะไม่ค่อยดี มากนะครับ
Hello and welcome, and I can tell you it was a dry walk to the gantry today, no rain in sight.
แต่ว่ากอง หน้ากองกลางของ เขาก็ถือว่า สูสีกันนะ ครับ กองหลัง
My name's Derek Ray, and delighted to have alongside me, as usual on these occasions, Stuart Robson.
กองหลังก็โอเคนะฟาน ได แฟรงค์ไรการ์ด
And every reason to believe we're in for an entertaining match here.
แต่แค่ OVR ของกองหลัง อาจจะน้อยกว่าเราแค่นั้น เองฮะ
How do you see it panning out, Stuart?
Thanks, Derek. Well, both managers will be reminding their players of starting the game quickly, hitting the opposition back, playing the ball forward and regaining possession as quickly as possible.
ครับไปเยือนอีกแล้ว เรา ต้องการแค่ 2 แต้มฮะ
Hopefully, we get a really good game here.
ถ้าเป็นไปได้คือชนะเกมนี้ไปให้มันจบๆไปนะฮะ ไม่อยากจะไปลุ้นเกมหน้าหรอก
Vieira.
เอาและจังหวะนี้มีการจ่ายพลาดไปนิดนึงครับผู้เล่นไม่พร้อมเล่น ครับ Open Head ทุ่มบอลมาโอ้โหแล้วควิกซาก็รีบเกิน
Couldn't find a teammate, unfortunately, and a throw in to come.
ไม่พร้อมเล่นเหมือนกัน
Kenny Dalglish.
โอ้โห
And the pass not quite accurate enough
ไม่ไปไหนมาไหน แล้วอยู่ตรงวงเวียนแถวนี้แหละนะครับ
for the throw in then.
จ่าย สเปะสปะอ้าว
Yaya Toure. Dalglish.
เอาละครับต้องระมัดระวังเรื่องของการยิงไกลดีๆครับ
Theo Hernandez now. Can he find the right pass?
ต้องระมัดระวังฮะนี่ไงตรงกลางเขานี่ไงตรงกลางเขานี่ไงตรงกลางอย่าให้เขาให้งางเกือบไปแล้ว
Count. No deflection, and they can get ready for the corner kick routine.
แล้วเปิดบอลมาอ้าวเฮ้ยโอ้โหไม่มีคนประกบ
Good work to deny the opportunity. Corner again.
เอาละสิ เหมือนจะตกอยู่ในสถานการณ์ ลำบาก
Took away completely. The keeper making sure that there were no scraps to feed on for the attackers.
นะฮะ ยืนอยู่คนเดียวแล้วเอาละซาวิดยังอยู่
Ronaldo. Carlos Alberto has it.
อาบาโต้ครับ เลื้อยมาก่อนที่โรนัล โดแรงไปนิดนึง
He's given it away.
ซิโก้โอ้จ่ายพลาดครับผม
Throw in for France coming up.
โรนัลโดโอ้ย
Pick out defending,
จ่ายอย่างนี้
and that'll be a throw. Count.
จ่ายเกินจ่ายเผื่อเกิน
Well, he prevented it from going over the line.
เนี่ยต้องระมัดระวังในเรื่องของการโดนยิงไกล ดีฮะนี่แบบ
It's all about passing as they try to hit the front.
นี้ มันมีโอกาสที่จะเข้ามากกว่าการเลี้ยงเข้ามาอีกนะ
Highly respectable one, Stuart.
Well, he surprised everybody, including me.
36 36
It's a decent effort, you have to say.
เมนดี้มาแล้ว มันไม่มีปีกไง
Rodri.
เอาละพี่น้อง มีช่องอยู่มีช่องอยู่นั่นแหละโอ้โหนิดเดียวครับตูเล่
Ronaldo on the ball. Peters out. That means it's goalkeeper's ball. Carlos Alberto. Toure.
เอาละครับ
And so it is, the first half story has been written.
ขอดูการตัดเกรดนิดนึงนะ ควิกซาโรนัลโด
Away they go again. Second half is underway here.
ยังไม่ได้มีโอกาสส่องเลยนะครับผม ไปครับ
Toure.
ตูเล่
And he has options available.
ออกมาทางขวา
Carlos Alberto.
ที่อัลเบโต้ครับ แล้วเปิดมาอย่างนี้เอ้าโยนครับโอ้
Well, that takes the wind out of their sails.
ยเพิ่งมารู้สึกตัว
Great defending.
เพิ่งจะมากระโดดช่วงท้าย
Toure. Now Cruyff. Now continues his run.
โอ้แรงเกิน
Over the byline. It's a goal kick.
ขอหนึ่งลูกเถอะจริงๆเกมนี้ ไม่อยากจะไปลุ้นรอบหน้าแล้ว ไม่อยากจะไปลุ้นเกมหน้าแล้ว โอเคเยี่ยม สวยซาวิดไป ไปยิงเองเลยก็ได้ไป เอาเถอะ เอาเถอะ เอาวะควิกซามาแล้วผม นาทีที่ 68 ครับ โอเปเนสขึ้นนำไปที่1-0ครับผม จากจังหวะการ crossing บอลนะครับ ของควิกซาทางขวาครับผม
Perfect cross into the box this is.
ครอสไปเสา 2นะครับผม
Just invited someone to attack it, which makes it a fairly simple finish in the end.
แล้วควิก ซาก็กระโดด ได้ เหนือ อัลเบโตครับ
It's a really good goal.
ก็ไม่ปรับอะไรนะฮะ เราเน้นแบบว่า เน้นแบบ บอทของเราแท็กติกของเราเนี่ยเน้นเปิดไปเรื่อยนะครับ ไม่เน้นปรับเปลี่ยนอะไรมากมาย นะครับเคลียร์ไปก่อนครับคานาวาโร่เคลียร์ไปก่อน นาทีที่76และได้มงไหมได้มงอยู่ ชี้ไปเลยโยนคล้อยโยนคล้อยโดนเบียดแล้วโอ้โห เอาป่ะ เอาละเอาละสปีดต้นใครเดียวกันใครเดียวกัน เอา ไม่ถึงฮะ และลูกนี้เอาแล้วโยฮันครับ
They want a bit more.
โยฮันครับ
They know there's still plenty of time to find an equaliser.
เอาละ พี่น้องล้ำหน้าเฉย
Surely they're going to have a chance
เลยเอาฟาว
Make it two.
Well, that'll be a free kick.
โอ้โดนไหมนี่จะโดนไหมนี่ โดนไหมนี่ ไม่โดน
And going short with it.
เฮ้ยโอ้โห
Such good technique.
เสียววาบเลยอะทุกคน
Well,
เอาละคิดว่าน่าจะรอดแล้วล่ะนะครับเกมนี้
Mendy.
น่าจะรอดตายแล้วล่ะนะครับ89 90แล้วล่ะโอเคขึ้นแชมเปี้ยนจนได้ครับผม ก็ถือว่า
Thoughts on their performance?
มีลุ้นอยู่นะคือลุ้นอยู่นะว่าจะขึ้นได้หรือไม่ได้เนี่ยมันก็แบบบีบหัวใจอยู่นะครับทุกคน แต่สุดท้ายก็ผ่านมาได้นะครับด้วยการ ไม่แพ้นะครับไร้พ่ายนะครับผม ไร้พ่ายนะครับด้วยการขึ้นไปตรงนี้นะครับผมตอนเดี๋ยวเรามาดูอันดับ 470,000นะครับเราจะอยู่ที่อันดับเท่าไหร่ครับเมื่อกี้แชมเปี้ยน1นะไอ้โทษที ตำนาน1นะครับอยู่ที่ประมาณ 2,000 นะครับพอเปลี่ยนเป็นแชมเปี้ยนเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ อาจจะติด1ในพันคิดว่า1ในพัน ไหม นั่นไง500ครับผม ติดอันดับที่500นี่ไง500นะครับจาก 2,000 เป็น500เลยนะครับ มันก็จะเหลืออีก4เกมนะครับเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีนะครับใน4เกมนี้เดี๋ยวจะไปกดเองอีกทีนึงนะครับผม ย้ำอีกทีนึงนะครับแท็กติกนะครับก็ประมาณนี้คือใช้แผน 4-1-2-1-2 Narrow นะครับผมความเร็ว1ระยะส่งบอล1แนวคิดการเล่นเป็นการบุกนะครับ การควบคุมเป็นอิสระนะครับการบุกก็จะเป็น 1-1-2 เป็นระบบนะครับแล้วก็เกมรับก็จะเป็น 2-1-3 คุมพื้นที่นะครับเอาไปลองใช้ดูนะครับกับแผน 4-1-2-1-2 Narrow หรือว่า 4-3 Holding ก็ได้นะครับผมเพราะว่าหรือซีซั่นที่แล้วก็ใช้ 4-3 Holding นะครับแต่ว่าซีซั่นนี้ขอใช้ 4-1-2-1-2 Narrow แล้วกันครับ ประมาณนี้ครับทุกคนไปตามกับแผนนี้ได้นะครับผมรับรองว่า ของดีของแท้แน่นอนครับเดี๋ยวเจอกันใหม่พี่นะครับสวัสดีครับ